สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกๆคน บทสื่อสารจากใจ ผู้บริหารถึงผู้ปกครองครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7 การสื่อสารครั้งนี้เป็นการสื่อสารก่อนปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ขอบใจนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามมาตรการการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาด ของโควิด -19 เป็นอย่างดี 6 หลัก 6 เสริมและ 7 เข้มข้น ซึ่งทุกคนปฏิบัติจนทำให้โรงเรียนสามารถดำเนินการจัดการเรียนการสอนสลับวันมาได้อย่างดียิ่ง แต่อย่างไรก็ตามในขณะนี้ มีสถิติของการติดเชื้อไวรัส สายโอไมครอนมากขึ้น จนเป็นที่น่าเป็นห่วง จึงทำให้มีการประชุมหารือระหว่างฝ่ายบริหาร ฝ่ายคณะครู และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข รวมทั้งตัวแทนผู้ปกครอง ได้ร่วมกันหาแนวทางในการที่จะ หาวิธีการ ดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่จะทำให้นักเรียนปลอดภัยที่สุด และได้ข้อสรุปดังนี้ เราจะมีการกำหนดการสอบปลายภาคเรียน นะในปีการศึกษา 2564 ภายในเดือนกุมภาพันธ์นั่นคือสัปดาห์หน้า เพื่อเป็นการให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยความปลอดภัย เนื่องจากว่าคุณครูทุกท่านได้แจ้งแล้วว่า ได้สอนครบตามตัวชี้วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจึงได้มีการกำหนดสอบภายในสัปดาห์หน้า นั่นก็คือชั้นอนุบาลจะมีการสอบวัดพัฒนาการในวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 ป.6 จะมีการสอบในวันที่ 24 ป.1 ป.3 ป.5 จะมีการสอบในวันที่ 25 ชั้นป.2 และป.4 จะสอบในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ หลังจากการสอบแล้วนะคะชั้นป.1 จะต้องมาโรงเรียนในวันที่ 1 มีนาคม เพื่อสอบทดสอบการอ่านอีกวัน1วัน ส่วน ในชั้นป.3 จะมีการสอบ NT ในวันที่ 14 มีนาคม นี่คือการกำหนดการสอบนะคะ เพื่อให้คุณครูได้มีการวัดผลนักเรียนนะคะ หลังจากที่เราได้ผ่านการเรียนการสอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแจ้งให้สื่อสารให้ผู้ปกครองได้ทราบถึงว่าหลังจากกุมภาพันธ์นักเรียนสอบแล้วเนี่ยในช่วงเดือนมีนาคม ทางโรงเรียนได้มีการกำหนดให้นักเรียนได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ คุณครูยังมีการจัดการเรียนการสอน แต่เป็นในรูปแบบของ Learn from Home คือเรียนรู้ที่บ้าน โดยมีการกำหนดตารางเรียนให้กับนักเรียน นักเรียนต้องเช็คหรือลงทะเบียน ให้ทราบว่านักเรียนได้มีการเข้าเรียน ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้านักเรียนมีการเข้าเรียน นักเรียนก็สามารถที่จะรับเงินสนับสนุนอาหารกลางวันได้ และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพราะตารางที่คุณครูได้ลงให้เรียนนั้น มีส่วนช่วยทำให้นักเรียนมีการเรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้น เรื่องที่ 3 ที่อยากจะสื่อสารให้ผู้ปกครองรับทราบก็คือ หลังจากวันที่ 1 ถึง 18 มีนาคม นักเรียนได้เรียนรู้ที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยภายในวันที่ 20 วันที่ 21 มีนาคมทางโรงเรียนก็จะแจ้งผลการเรียน ที่นักเรียนได้ทดสอบไป พร้อมทั้งรับเงินสนับสนุนอาหารกลางวันในช่วงวันเวลาที่เรียนรู้ที่บ้าน ในเรื่องต่อไปในเรื่องที่ 4 อาหารเสริมนมทางโรงเรียนจะดำเนินการมอบอาหารเสริมนมในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางคุณครูจะประสานกับผู้ปกครองในวันที่มารับด้วยตนเอง อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะสื่อสารกับผู้ปกครองให้เข้าใจนั่นก็คือในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งเป็นวัคซีนไฟเซอร์ฝาสีส้มสำหรับเด็ก ตั้งแต่อายุ 5 ขวบจนถึง 11 ขวบ ได้มีการกำหนดจากสาธารณสุขจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นว่าทางโรงเรียนนะจะได้รับการฉีดให้กับนักเรียนโดยทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดจะมาเป็นผู้ดำเนินการให้ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะคะในช่วงเช้านะคะเวลาตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 11 โมงครึ่งนั้นทางโรงเรียนจะให้คุณครูประจำชั้นประสานไปสำหรับเด็กป.6 ที่ยังไม่ได้รับการฉีดนะคะที่มีอายุ 11 ปีกว่าๆและนักเรียนชั้นป.5 ซึ่งได้มีการเสนอความต้องการที่จะมาฉีดนะคะดังนั้นวันที่ 23 กุมภาพันธ์ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดจะมาดำเนินการฉีดให้ที่โรงเรียนนะคะในการฉีดก็ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านศึกษาข้อมูลให้พร้อมนะคะดูแลบุตรหลานหรือข้อมูลของนักเรียนที่บางคนอาจจะเป็นโรคประจำตัวก็ขอให้สอบถามทางเจ้าหน้าที่หรือคุณหมอที่จะมาฉีดให้ว่านักเรียนหรือลูกหลานของตนเองนั้นสามารถฉีดได้หรือไม่ นี่ก็เป็นเรื่องทั้งหมดนะคะซึ่งทางโรงเรียนอยากจะสื่อสารให้กับผู้ปกครองและนักเรียนได้เข้าใจพร้อมๆกันนะคะในการที่จะรับทราบว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยในช่วงปลายเนี่ยเราจะต้องทำอะไรกันบ้างแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งในการร่วมมือดูแลกำชับนักเรียนโดยเฉพาะสัปดาห์หน้าซึ่งเป็นสัปดาห์ที่สอบก็ขอให้ผู้ปกครองดูแลนะคะ6หลัก6เสริม7มาตรการ7เข้มข้นนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนจะได้มาสอบได้ตามกำหนดที่ทางโรงเรียนได้แจ้งไว้นะคะแล้ว หลังจากนั้นในช่วงเดือนมีนาคมก็อยากฝากผู้ปกครองให้ดูแลนักเรียนในเรื่องของการเข้าเรียนตามเวลา เพื่อนักเรียนจะได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง เราจะก้าวและเดินผ่านไปด้วยกัน แล้วก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในการประชุมออนไซต์ถ้าเป็นไปได้ ในปีการศึกษา 2565 นะคะ ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ขอบคุณและขอบใจทุกๆท่านที่ร่วมกันทำสร้างสรรค์การศึกษาของโรงเรียนอินทรำพันธ์อนุสรณ์ให้มีคุณภาพนะคะ สืบต่อไป สวัสดีค่ะ